ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ วันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็มหกรรมช้อปปิ้งอีกแล้วนะครับ ของลงมาให้เก็บอีกแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะวันนี้อาจจะมีข่าวสำคัญตัวหนึ่งเนาะของ เอฟ ที ที หรือตัว เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ที่อาจจะตาม Celsius ไปนะครับ Celsius คือใคร Celsius ก็คือเอ่อบริษัทที่ลงทุนในด้านคริปโตตัวหนึ่งนะครับ ส่วน เอฟ ที ที เนี่ยข่าววงข้างในที่ตอนนี้ต่างชาติเขาออกมาพูดถึงเนี่ยก็คือวิธีการของมันเนี่ยมันเอาเหรียญนะครับปั๊มออกมาเรื่อยๆนะครับปั๊มออกมาเรื่อยๆโดยที่ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาตัวเลขผลกำไรออกมาโชว์เรื่อยๆนะครับเราจะเห็นได้จากที่ผมดูข่าวประจำผมก็บอกแล้วว่าเอ้ยแซมแบงค์แมนมันกำไรมหาศาลแต่ทำไมเหรียญมันไม่ขึ้นเออแล้วมันก็เอาแต่ไปเทคโอเวอร์ชาวบ้านเขาโดยที่ไม่สนใจเหรียญตัวเองเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลถึงที่ผมรู้สึกว่าอ๋อมันเอาเงินออกไปซื้ออย่างอื่นเก็บเอาไว้แล้วต่อให้ตรงเนี้ยมันเจ๊งมันก็ยังมีธุรกิจอื่นที่มันไปซื้อชาวบ้านเขามานะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดูแล้วไม่น่าไว้วางใจแล้วสำหรับตัว เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับก็ตอนนี้ผมก็กำลังกังวลอยู่ไอ้ว่าไอ้หนวดเนี่ย เอด้า มันจะทำแบบเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าคนกาวมันเยอะแยะเหรียญมันก็ออกมาเท่านี้อยู่ตั้งนานแล้วแต่ราคามันลงเอาลงเอาเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็ไม่กลับขึ้นมาตามที่ทุกคนคาดหวังเอออย่าง Binance อย่างเงี้ยโอ้โหเด้งเอาเด้งเอาหรือต่อให้เป็น Ethereum เนี่ยก็สู้ตายนะครับก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะก็ยังแบบราคามันก็ไม่ได้ลงจนทุเรศจนเกินไปนะครับซึ่งทีนี้เนี่ย เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปอาจจะลงไปเหลือศูนย์เท่ากับ Luna หรือเจ๊งไปเลยไหมนะครับแล้วตัวแซมเองยังไม่ได้มีท่าทีใดๆที่จะออกมาพูดถึงหรือปฏิเสธข้อโต้แย้งจากทาง ซี แซด เลยนะครับ ซี แซด ก็บอกว่าฉันจะเทขายของแกให้หมดเร็วๆนี้นะครับก็ยังไงตอนนี้ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับยังไม่ทันจะเปิดตลาดขึ้นมาเลยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าเปิดมานะครับมันก็ลงมาพอสมควรเนาะในในความคิดผมนะในการเปิดตลาดของตัวดอลลาร์เนี่ยภาพรวมของมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็อาจจะได้เห็นมัน rebound ขึ้นไปทันทีหรือเปล่า เพราะว่า panic อะไรกันก็ไม่รู้นะครับ ตลาดดอลลาร์ยังไม่ทันเปิดเลยนะครับ บี ที ซี ตอนนี้โดนแห่เทขายสนุกเพลิดเพลินมากนะครับ แต่ว่าก็ เรียกว่าลงมาถึงแนวรับสำคัญแล้วแล้วกันนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวถ้าอเมริกาเปิดตลาดขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีโอกาสนะครับที่ มันจะมีการกระชากลงได้อีกนิดนึงหรือเปล่า เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้อ่ะเราดูแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือแนวต้านของดอลลาร์ อาจจะมีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นมา retest นะครับ เส้นปะทั้งสองเส้นที่ผมตีไขว้กันเนี่ย นะครับ ก็จะอยู่ที่โซน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ละกัน ถ้าเกิดมันขึ้นมาได้เนี่ย หรือทะลุออกไปได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตลาดคริปโตเนี่ย ร่วงลงต่อได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว ยู เอส ดี ที กันบ้างนะครับ ยู เอส ดี ที เนี่ยมีสัญญาณ rebound ขึ้นมา ถ้าดูจาก สี่ ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า แล้ว ก็ยัง rebound ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ แต่ว่า ถ้าเรามองจากแนวรับเนี่ย อ่ะ เราหาแนวรับให้มันก่อน นะครับ ตรงนี้คือเส้นแนวรับมัน คือถ้ามันหลุดเนี่ย ลงต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดสี่ ลงไปนะครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่า ยู เอส ดี ที ก็คือเทียบกับเงินบาทเนาะ เออ ก็เปิดผิดอัน นะ อันนี้เราก็ดูเงินบาทแล้วกัน เงินบาทตอนนี้เริ่มแข็งขึ้นนะครับ เริ่มแข็งขึ้นแล้ว แล้วก็ อาจจะมีลงมาแถวๆเกือบๆจะทดสอบ สามสิบเจ็ด แต่ว่ายังมี rebound ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ก็ ผมมองว่าเงินบาทเนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นมา retest แล้วเดี๋ยวลงต่อนะครับ คิดว่าเดี๋ยวเงินน่าจะเริ่มแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยเรื่องของการท่องเที่ยวประเทศไทยเริ่มดีขึ้น นะครับ ต่างชาติเริ่มเอาเงินเข้ามา แต่ก็อย่าลืมว่าไทยก็เอาเงินไปให้ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้เห็นแม่งมีแต่คนโพสต์ไปญี่ปุ่นกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ขอ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ เขาเรียกว่าขอเที่ยวบ้างเก็บกดมานานแล้วอะไรประมาณนี้นะ ก็หลายๆประเทศเริ่มเปิดนะครับ ทีนี้ ยู เอส ดี ที นะครับ ถ้าเราสังเกตตอนนี้เนี่ย มันมีการ break trend ขาลงออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเปิดหัวแดงลงมาหน่อยเนาะ ตรงนี้เราเห็นเปิดหัวแดงลงมา retest นะครับ ก็ หวังว่ามันจะ หลุดลงมาข้างล่างแล้วกันนะครับ แต่ดูแล้วโดยรวมภาพรวมๆตอนนี้เนี่ย คนน่าจะเริ่มทยอยขาย บี ที ซี อีกแล้ว เพราะอย่างที่บอกว่าสัปดาห์ นี้นะครับ จะมีตัวเลข ซี พี ไอ น่าจะเป็นประมาณวันศุกร์เนาะ เออ ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อตลาดก็ยังมีโอกาสที่จะร่วงต่อนะครับ เพราะว่าพอรู้ว่าเฟ้อเยอะๆ แล้วมันไม่ลงนะครับ คนก็จะแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวเฟดมันก็ขึ้นดอกเบี้ยอีกนะครับก็ทำให้ตลาดอาจจะยังไม่ไปไหนในช่วงเวลานี้นะครับ ดังนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าตลาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปต่อได้หรือว่าจะ ใช้เวไปก่อนนะครับอ่ะ ยู เอส ดี ที เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ ก็ ผมมองว่า มันก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อะที่มันจะขึ้นมานะครับ เออ ยังอาจจะใช้เวอยู่ในกรอบโซนนี้ไปอีกสักระยะแล้วอาจจะทิ้งตัวขึ้นหรือทิ้งตัวลงเนี่ยก็ รอดูวันศุกร์นี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ ทองนะครับ วันนี้ทองเนี่ยขึ้นมา retest แนวต้านเนาะ falling wedge เนี่ยนะครับกลับขึ้นมาแล้วนะก็ แต่ยังไม่ผ่านหนึ่งหกแปดสามที่เคยให้ไว้นะครับแต่ว่าดูทรงแล้ว อาจจะมีโอกาสผ่านก็ได้นะเหมือนมันไม่ยอมลงเลยอะ เออมันพยายามที่จะ อยู่บนโซน หนึ่งหก เจ็ดเจ็ดตรงนี้นะครับก็คือกำลังหัวกำลังแบบปิ่มๆอยู่ตรงแนวรับแนวต้านเลยดังนั้น ถามว่าตลาดตอนนี้ผมมองว่าอาจจะย่อลงมาได้ไหม ดูแท่งวันแล้วโอ้โหเป็นแท่งที่แบบเขาเรียกว่าแท่งกลับตัวที่ค่อนข้างที่จะ รุนแรงอยู่พอสมควร อ่ะทีนี้ในแท่งสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันกำลังทำคล้ายๆ bull flag อยู่ นะครับ ถ้าหากเบรกหนึ่งหกแปดสามได้หรือหนึ่งหกแปดศูนย์ขึ้นไปได้เนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อ นะครับ แนวต้านต่อไปเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นโซน อ่า เราเอาแท่งที่มันปั๊มขึ้นมามาวัดต่อก็ได้เนี่ย คร่าวๆนะ เอาประมาณนี้นะครับ แท่งที่มันผ่าขึ้นมาตรงนี้ ถ้ามันเบรกขึ้นต่อได้ เป้าคร่าวๆอาจจะอยู่แถวๆหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เลยทีเดียวแต่ผม ให้สักหนึ่งเจ็ด ให้สักไม่เกินหนึ่งเจ็ดสามศูนย์แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะต้องเจอแนวต้านตรงแถวๆสองศูนย์ถึงสามศูนย์ตรงนี้ สกัดดาวรุ่งก่อน แต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้แบบเป็นแท่งมหัศจรรย์ก็น่าจะไปต่อได้เลย อ่ะ นะครับทีนี้เรามาดูที่ NASDAQ กันบ้างนะครับ NASDAQ เนี่ยมีแท่ง rebound เปิดขึ้นมาเนาะ เออก็ อาจจะมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นมา retest นะครับบริเวณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย ที่เดิมนะครับ อ่ะมาต่อที่ บี ที ซี กันบ้าง บี ที ซี วันนี้นะครับ ที่ผมตีแนวรับเอาไว้ให้เมื่อวานนี้ก็ถือว่าลงมาแล้วที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ มันลงมาเก็บปุ๊บมันเด้งกลับขึ้นมาเลยนะครับก็ ตอนนี้ลงมา test ที่ สองศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง ไปเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ เก็บของแล้วนะครับ พอเก็บของเสร็จปุ๊บตอนนี้เด้งกลับขึ้นมานะครับที่แนวต้าน สองหมื่น เจ็ดร้อย กว่าๆตรงนี้เนาะจะเป็นแนวต้านนะโซน ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวต้านถัดไป อ่ะทีนี้เราย่อลงมาในกราฟหนึ่งชั่วโมงบ้าง เราจะเห็นได้ว่ามันมีการ เอ่อ reverse ขึ้นไปนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปถึงแนวต้านได้แนวต้านตอนนี้ที่เห็นชัดเจนตรง ศูนย์จุดสามแปดสอง จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย ถ้าเบรก สองหมื่น แปดร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ไปเจอ สองหมื่นเก้าร้อย ต่อ นะครับ แล้วก็อาจจะเห็นว่ามันมีเทรนขาลงอยู่อีกนิดนึงถ้าเราตีเส้นตรงนี้ ก็ต้องดูว่ามันจะสามารถเบรกเทรนออกไปได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้าเรากดเส้นลงมานะครับเราจะเห็นว่า ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ นะครับ เส้นกด ถ้าเราดูจากเส้นกดเนี่ยแนวต้าน สองหมื่นแปดร้อยสามสิบ เนาะ แล้วก็ยังเบรกไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องรอลุ้นกันดูว่า จะผ่านขึ้นไปได้ไหมนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปไม่ผ่านบริเวณแถวๆ สองหมื่น สองหมื่นแปดร้อย เนี่ย ไฮเดิมมันเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ดูเส้นนี้นะครับ ประมาณ สองหมื่นแปดร้อย แล้วกันนะครับถ้าเบรกกลับขึ้นไปไม่ได้มีโอกาสที่จะลงต่อ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดูจากสิบห้านาทีมันอาจจะมี divergence ก็จริงแต่ในหนึ่งชั่วโมงมันไม่เกิด divergence นะมันยังทำ lower low ลงมาอยู่ นะครับมาดูในสิบห้านาทีให้เห็น เนาะ เน็ตก็ไม่โหลดนะครับ อ่ะโอเค นะในสิบห้านาทีนะครับ ตอนช่วงประมาณสักเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยเราจะเห็นว่า กราฟเนี่ยมันเกิด divergence ในโซนนี้นะครับจนถึงตรงนี้เกิด divergence มันก็เลยพยายามดันกลับขึ้นไป แต่ตอนนี้ มันยังไม่สามารถยืนทะลุ สองหมื่นแปดร้อย ได้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะ ย่อลงมาอีกสักรอบหนึ่งก็ได้เนาะ แนวรับสำคัญยังมองที่เดิมนะ สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้ารับอยู่ก็มีโอกาสที่ จะ ไปต่อนะครับ แนวรับอีกจุดหนึ่งสามเหลี่ยมตอนนี้ที่เกิดขึ้นเราก็มาตีหาแนวรับใกล้ๆแถวๆนี้แล้วกัน เนี่ย ถ้ามันเบรกสามเหลี่ยมลงมาเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะวิ่งลงมาข้างล่างเรื่อยๆแล้วกันนะครับตามแนวรับ สองหมื่นหกร้อยสี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้ เออ สองหมื่นหกร้อยแปดสิบ ก่อนจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกร้อย แล้วกัน อ่ะประมาณนี้สองจุดนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ Ether กันบ้างนะครับสำหรับ Ethereum หนึ่งห้าแปดศูนย์เนี่ยก็เด้งกลับขึ้นมาเหมือนกันเนาะ ก็ทำสามเหลี่ยมเช่นกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม กดบนกดล่างถ้าเกิด เบรกขึ้นมาได้ก็ มีโอกาสไปต่อนะครับ แนวต้านด้านบนอยู่ตรงนี้ เนี่ย โอ้โอ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเบรกบริเวณสักหนึ่งห้าเก้าศูนย์ได้เนี่ย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ได้เนี่ยมีโอกาสกลับตัวขึ้น นะครับสำหรับ Ethereum แล้วก็ต่อมาเรามาดูที่ด้ากันบ้างนะครับ แอบ ด้าจะเห็นได้ว่าตั้งแต่หกโมงนะครับจนถึงช่วงประมาณสัก สามโมงเย็นเนี่ยเกิด Divergence เนาะ แล้วก็พยายามดันราคาขึ้นมานะครับแต่แนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เออ ก็ประมาณนี้ นะครับเหมือนเดิมเลยเหรียญนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะพอมันลากลงมาอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าอ่ะตอนนี้ ด้านะครับยืนอยู่เหนือแนวรับแล้ว ศูนย์จุด สี่ศูนย์ห้า เนาะโดยประมาณนะครับ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์หก แล้วกันอ่ะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์หก แล้วก็ตอนนี้ ลุ้นให้กลับมายืนเหนือ สี่พันหนึ่งร้อย ให้ได้เพื่อไปต่อนะครับถ้ายืนไหวก็ไปต่อสำหรับน้องด้านะครับ มาต่อกันที่ Binance นะครับ เหรียญที่เราจะทำประจำทุกวันก็คือสี่เหรียญหลักตรงนี้ ซึ่งถ้าไม่ได้มีใคร request เข้ามาผมก็จะเลือกเหรียญ ที่มันเป็นกระแสขึ้นมาให้นะครับในแต่ละวันเนาะ อ่ะ เจ็ดโมงถึงสามโมงเกิด Divergence ใน Binance นะครับก็ อาจจะมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมาแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้เรามองแนวต้านอยู่ที่บริเวณนี้ อ่ะกดลงมานะครับ ที่บริเวณสามสามห้าเนาะถ้าวิ่งขึ้นมาสามสามห้าไม่ผ่านมีโอกาสที่จะวิ่งลงมาที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดใหม่อีกหนึ่งรอบเนาะ นะครับสำหรับเจ้า Binance ของเรานะครับ อ่ะทีนี้เรามาเหรียญกระแสหลักของวันนี้เลยที่เป็นข่าวนะครับก็ อ่าคือเจ้า เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเมื่อวานโดนกดยับเลยนะครับจากล่วงลงมาจากประมาณโซนแถวๆยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ กดลงมาเกือบเกือบยี่สิบสองเนาะ ยี่สิบสองกว่าๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้เหมือนมันยังยืนได้อยู่ซึ่ง ก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะยืนได้อีกนานสักเท่าไหร่นะครับคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข่าวว่าอ่ะโอเคแซมแบงค์แมนเอาเงินมาพยุงนู่นนี่นั่นนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรือมีใครมา อ่า เขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆก็ตามนะครับก็ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วว่า จะยืนอยู่ไหวไหมนะครับแนวรับสำคัญที่ผมเคยให้ไว้ก็คือไอโซนยี่สิบสองเนี่ยนะครับ มัน ทะลุลงไปแล้วมันเด้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ ในภาพรวมๆเนี่ยถามว่ามันพร้อมที่จะ rebound ขึ้นมาไหม มันก็ พูดยากนะครับเพราะว่าพอโดนกดลงไปปุ๊บเกิด rejection กดลงไป rejection เห็นไหม แปลว่าวาฬเนี่ยพยายามที่จะลากตัวเองเพื่อให้หลุดดอยหรือแก้ดอยแล้วก็รีบออกหรือเปล่า เพราะว่าพอเด้งขึ้นปุ๊บลงที่เดิมนะครับเด้งขึ้นลงที่เดิมอย่างรวดเร็วเลย เออ สัญญาณ Divergence ยังไม่เกิดในสี่ชั่วโมงยังไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะมีแรง rebound ขึ้นมาก็จริงแต่ผมก็ไม่มั่นใจแล้วนะถ้าข่าวแบบทุกช่องจะ ประโคมกันขนาดนี้นะครับ ก็ อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับ ทีนี้ แนวรับสำคัญเนี่ย ตอนนี้ที่มองมองคือ ยี่สิบเอ็ด หลุด ยี่สิบเอ็ด เมื่อไหร่ แปลว่าทำ new low นะครับ เกิด lower low แล้วก็ไม่ได้เกิด lower low ธรรมดา ยังเกิด rounding top อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือเราจะเห็นก้อนนี้ ก้อนนี้นะครับ ปึ๊บลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าหลุด ยี่สิบเอ็ด เมื่อไหร่ มีโอกาสไหลลงเหวนรกนะครับ ใครรอ short ก็ เตรียมตัวกันละกันนะครับ หลุด ยี่สิบเอ็ด เมื่อไหร่เล่นแม่งเลย เออ อาจจะได้รวยแบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับลูน่ารอบที่แล้วก็ได้นะสำหรับใครที่เป็นสาวกขา short นะ ก็แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า ทางฝั่งของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางฝั่งของ พี่ตีซีแซดเนี่ยจะถอดเหรียญออกเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เออ เพราะว่าวงการนี้ไม่ชอบมาพากลเมื่อไหร่ก็เขาก็พร้อมที่จะหนีกันทั้งนั้นแหละนะครับ ก็ ระวังกันดีๆแล้วกันนะครับ ใครลุกช้าจ่ายรอบวงนะครับ แล้วก็รอบที่แล้วเหมือนใคร short ทิ้งไว้เนี่ย มันไม่มีเงินมาจ่ายด้วยนะ เออ ก็ไม่รู้นะ ใครที่ short แล้วแบบ ออกไม่ทันนะครับ ก็ พี่ตีบอกฉันไม่มีเงินจ่ายยูนะ <laughs> ที่ยูได้กำไรแบบหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีตังค์จ่ายนะครับ ก็ ตัวใครตัวมันเนาะ เออ ก็มีคนในกลุ่มที่ เคยเป็นลูกศิษย์ผมนะครับ ก็ ตอนนี้น่าจะตั้งตัวได้แล้วนะครับ น่าจะตั้งตัวได้แล้ว ผมก็บอกโอ้ยรวยขนาดแบบหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนลูน่ารอบที่แล้วก็ น่าจะไปใช้ชีวิตได้สบายแล้วนะครับ เออ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เขายังเทรดอยู่ไหมนะ ก็ ผมก็ บอกเขาเลยว่าไปนอนซะ <laughs> เออ เพราะว่า ถึงตรงนั้นเนี่ย ถ้าคนที่ยังใจแข็งถือแบบจนกำไรได้ถึงหลักหมื่น แปลว่าคุณต้องไม่ได้นอนแน่ๆนะครับ คุณต้องไม่ได้นอนแน่ๆ เพราะว่ามันลุ้นแบบ อื้อหือ วัดใจสุดๆเลยนะครับ ผมนี่กำไรสักประมาณร้อยสองร้อยผมก็หนีแล้ว นี่โอ้โห ทนถือมาได้สามวันนี่ถือว่าใจแข็งมากนะครับ เพราะว่ามันก็เสียวแหละว่ามันจะลากกลับขึ้นมาไหม จะกลับมาไหม หรือยังไง แต่รอบที่แล้วคือไปแล้วไปรับจริงๆสำหรับดูแน่นะครับ ก็ ถือว่ากลับมาเพราะพี่ตีช่วย เออ ส่วนตอนนี้ก็ไม่รู้จะกลับมาไหวไหมอ่ะ ทีนี้ในภาพรวม เอฟ ที ที ตอนนี้เราเห็นมันเปิดแท่งกลับตัวขึ้นมานะครับ แต่เป็นแท่งกลับตัวที่ ไม่รู้จะกลับมาได้ไหมนะครับ เออ อันนี้ผมก็พูดยากแล้วกัน ผมก็ไม่รู้แล้วว่า ตลาดจะโดนกดลงมาต่อไหมนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าหลุด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย แล้วก็มีแนวรับตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ถ้าคุณหลุดตรงนี้เมื่อไหร่แปลว่า คุณลงเหวนะครับ ทีนี้คนที่ยังเทรดอยู่ใน เอฟ ที ที หรือ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ระมัดระวังกันด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ ในกลุ่มผมก็จะเตือนเอาไว้แล้วนะ ว่า หนีซะ หนีไปนะครับ หนีไป ใครเทรด เอฟ ที ที อยู่หนีไป นะครับ มีจังหวะออกได้รีบออกนะครับ หรือถ้ามันเด้งขึ้นมาเนี่ย มีจังหวะที่มันเด้งใช่ขึ้นมาก็รีบหนีนะครับ เพราะว่าวานตอนนี้ผมว่าวานน่าจะ ถ้ามันไม่เก็บของลากขึ้นเนี่ย มันก็คือเอาลงมีสองอย่างเท่านั้นนะครับ ในจังหวะของตลาดแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้คือสามเหลี่ยมวัดใจนะครับ จะรู้ผลก่อนเที่ยงวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงสักเวลาก่อน เจ็ดแปดโมงเนี่ย แถวๆเนี้ยนะ ตัดกันเมื่อไหร่ ถ้ามันไม่เบรกขึ้นเบรกลงก็ ก็ ก็ต้องบอกว่าเร็วๆนี้แหละ เราคงได้เห็นมันเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะครับ ถ้าเบรกขึ้นออกไปยืนเหนือ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบห้า ได้ อันนี้ยังเป็นสัญญาณที่ดีนะ แต่ถ้าเกิดหลุด ยี่สิบสอง แล้วลงหลุดไปถึง ยี่สิบเอ็ด เมื่อไหร่ อันนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะไหลลงนรกเลยนะครับ ก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ปกติทำ เอฟ ที ที ก็มักจะชอบทำ เอฟ ที เอ็ม ไปด้วย สองเหรียญนี้เขาคู่ขากัน เวลาล่วงก็ล่วงยับพร้อมๆกันนะครับ ก็ อ่า ตอนนี้เราเห็นว่าเป็นเทรนขาลงค่อนข้างชัดและ หนึ่งชั่วโมงยังไม่ใช่สัญญาณใดที่ชัดนะ อ่ะ มาดูใน สี่ ชั่วโมงหน่อย นะครับ สี่ ชั่วโมง ยัง
โอ้
อ่า
ทุกครั้งที่เธอโทรมา
แป๊บหนึ่งนะครับ
ใจฉันมันสั่น
อ่ะ พอดีคุณแม่ทักเข้ามาเนาะ อ่ะ โอเค นะครับ ก็ไปรับสายมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ ก็ ยังโดนกดลงมาอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่สามารถเบรกออกจากแนวต้านได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ อ่า ที่จะกลับขึ้นมาเนาะ แนวต้านตอนนี้เราจะมองไว้แถวๆประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เบรก สองพันเจ็ดร้อย ได้ขึ้นต่อ ส่วนแนวรับขาลงนะครับ ตรงนี้ เราลองตีเทรนให้มันละกัน น่าจะประมาณนี้อยู่ อาจจะเหมือนกับค่อยๆทำ downtrend ลงมาละกันนะครับ แนวรับน่าจะมองไว้แถวๆ ถ้าลงสุดอ่ะ สี่ชั่วโมงผมมองว่าแถวๆ สองพันสี่ร้อย นะ น่าจะพอรับได้นะครับ อาจจะดูคล้ายๆ falling wedge นิดนึงแล้วกัน เบรก สองพันเจ็ดร้อย ได้บินนะครับ บินขึ้นไป หรืออาจจะใช้เวออกข้างไปก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ ตัวต่อมานะครับ เรามาดูกันที่ อ่า ครับเนี่ยจบแล้วเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานผมบอกแล้วนะว่าจบแล้วนะครับก็ น่าจะค่อยๆย่อลงมานะครับแล้วก็ อาจจะ ลุ้นดูแล้วกันว่าถ้าไม่หลุดหกสิบห้านะครับ rebound ขึ้นมาได้หรืออะไรได้เนี่ยอาจจะเด้งกลับขึ้นมาต่ออีกสัก wave หนึ่งแล้วกันแต่ถ้าหลุด หกสิบห้านะครับน่าจะไหลลงมาหกสิบต่อนะครับ ตามนี้เลยเนาะเหรียญอื่นๆก็ซิกกับ เจ ฟิน ก็น่าจะค่อยๆ ตกลงมาพร้อมๆกันตามลำดับแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาดูเนียกันว่าน่าเก็บแล้วหรือยังนะครับ เนียสามดอลนะครับลงมาที่เดิมถ้าเราดูจากสี่ชั่วโมงเนี่ย ก็ เปิดแท่ง rejection กลับตัวขึ้นมาแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะน่าจะลุ้นน่าเก็บเหมือนกันนะดูเนียสามดอลคิดว่าน่าเก็บ แต่ว่าก็ยัง ยังพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้เพราะว่า เหมือน บี ที ซี นะครับยังมีกองเขาเรียกว่ากองแช่งหรือกอง short อยู่นะครับ ก็ยังไม่ลง จุดหนึ่งอ่ะจุดนี้ ถ้าเนีย drop ลงมา drop ลงมาแปลว่าอะไรตอนนี้มันทำ ทำ broadening wedge อยู่นะครับก็คือขยายบนขยายล่างนะตอนนี้แตะบนแล้ว อาจจะมีลุ้นลงมาแตะข้างล่างดังนั้น จุดที่น่าเก็บผมมองว่าน่าจะอยู่แถวๆสักโซน สองจุดเก้า จนถึง สอง จุด อ่าเท่าไหร่นี่ สองจุดแปดแปด ละกันนะครับถ้าลงมาแถวโซนบริเวณนี้แล้วไม่หลุดน่าเก็บ นะครับอ่ะไม่หลุดน่าเก็บสำหรับเนี่ย อ่ะมีใครอีกนะครับ อ่า ในจังหวะแบบนี้ อาร์ แอล ซี ไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้ว อาร์ เอส อาร์ นิ่งเชียว นะครับ โอ้โหดูโซลาแน่หน่อย อ่ะ โซลาแน่นี่แนวรับสำคัญเลยสามสิบนะครับไม่ควรหลุด ถ้าหลุดนี่ไหลยับเหมือนเดิมตอนนี้แตะ bottom สี่ชั่วโมงแล้วสำหรับโซลาแน่ถามว่าน่าเก็บไหม ก็น่าเสี่ยงอยู่นะ เออตอนนี้แนวต้านขึ้นมาชนสามสิบสองยังไม่ผ่านนะเบรกสามสิบสองได้น่าจะมีโอกาสลุ้น rebound ขึ้นมาแถวๆสามสิบ สามสิบสามละกันแล้วก็อาจจะ sideway ในกรอบสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับ สวยไหมก็ดูค่อนข้างสวยนะสี่ชั่วโมงแตะ bottom ถ้า หลุดก็ไปรอเก็บ bottom กราฟ day แล้วนะครับสำหรับตัว Solana เนาะ เออ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเหรียญมหัศจรรย์ของเรา อ่า วาย เอฟ ไอ นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าถ้าดูจากสี่ชั่วโมงเนี่ย มันทำ W แล้วเห็นว่าข้างล่างตรงนี้เนี่ยตึ๊ดๆตรงนี้ นะครับ ก็มีลุ้นเนาะ ถ้าเบรกได้อาจจะพุ่งอยู่นะครับ มันทำเนี่ยแนวต้านแนวรับปื๊ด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 ลงมานะครับเราจะเห็นตรงนี้ ที่มันกดลงมานะครับถ้าเบรกแนวต้านบริเวณ แปดพันหนึ่ง ได้นี้น่าจะบินนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เราเห็นมี Divergence อยู่เล็กๆนะครับในโซนบริเวณนี้ เออ มันก็เลยเหมือนจะเป็นคล้ายๆ rejection ขึ้นมาให้เราเห็นค่อนข้างชัดอยู่ แต่ถ้าเบรกไม่ได้เนี่ยอาจจะวิ่งลงมาแถวๆ เจ็ดพันแปดร้อย อีกรอบนึงก็ได้นะ ยังไงก็เผื่อเหลือเผื่อขาดแบ่งไม้รับเติมรับสู้ไว้ด้วยนะครับ อย่าเข้าทีเดียวหมดเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เบรกได้ลุ้นไปต่อนะ เอาขึ้นมาอีกนิดนึง อ่ะ เนี่ย แปดพันหนึ่ง นะครับ ค่อนข้างชัด แปดพันหนึ่ง ถ้าเด้งขึ้นมาก็จะวิ่งมาที่ แปดพันสองร้อย นะครับ แล้วเบรก แปดพันสองร้อย ได้น่าจะบินขึ้นมาเพราะทำ W pattern พอดี นะครับ อ่ะ ต่อมาเหลืออะไรอีก ลูน่าจะมาไหมนะมาดูกันนะครับ สำหรับเจ้า Luna A Luna C นะครับ ใน เขาเรียกว่าไงนะในจังหวะที่ชาวบ้านเขาลง เออ ตัวนี้เบรก สองหมื่นสี่พัน ได้บินนะ ดูจังหวะดีๆแล้วกันนะครับ เราเห็น สองหมื่นสี่พัน แล้ว แนวต้านสำคัญมาก Luna A ล่ะ อ่ะ Luna A ทรงคล้ายกันเลยนะ มี rejection มี divergence bullish Dyson hidden bull อ่ะ เอามันให้หมดนะครับ ตอนนี้เราเห็นเส้นกดมันแล้ว ตอนนี้เส้นกด บริเวณนี้นะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่ากำลังจะเบรกนะ ดังนั้น สำหรับคนกาวแล้วกันเนาะ ยืนเหนือ สองจุดสี่ ได้นะครับ มีโอกาสวิ่งขึ้นไป retest นะครับ เล่นสั้นๆก็ได้ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ก็ได้มาประมาณร้อยเหรียญนะเนาะ เออ ก็ถ้าเบรกขึ้นต่อได้ก็มีโอกาสลุ้นไปต่อนะครับสำหรับเจ้าลูน่าเนาะ โอเค ก็ วันนี้นะครับ เนี่ยเราดู Japan ก่อน เราเห็นแล้ว Japan เห็นปะ เงินเยนเริ่มกลับตัวแล้วนะ ใครจะซื้อตอนนี้ก็รีบๆเก็บซื้อไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเยนจะเริ่มแพงแล้ว <laughs> นะครับ คนไปเที่ยวเยอะไง เออ ไหลลงมาแบบนี้นะครับ ก็ ลุ้นนะครับ เจ พี วาย กำลังจะกลับตัวขึ้น นี่ ถ้าเราดูจากเส้นกด ตอนนี้มันอาจจะวิ่ง rebound ขึ้นมาแถวๆ สองพันห้าร้อย สี่สิบ สี่สิบห้า ป่ะ เออ ประมาณแถวๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วกันนะครับ สี่สิบสาม สี่สิบสาม อ่ะ สองห้าสี่สาม นะครับ ถ้า rebound ขึ้นมาถึง สองห้าสี่สาม แล้วเบรกออกไปได้น่าจะเป็นการกลับตัวขึ้นของ ดอลลาร์นะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ Japan เยน เออ คนเล่น Forex ก็รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลุ้นกันดูตลาดเปิดตัวแล้วกันนะครับว่า ตัว ดอลลาร์เนี่ยจะพุ่งลงหรือพุ่งขึ้นนะครับ เออ ตอนนี้มันยังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แนวต้านของเจ็ดโซน เจ็ดจุดสาม นะ ถ้า ถ้า ยู เอส ดี ที วิ่งถึง เจ็ดจุดสาม อาจจะมีโอกาสที่จะร่วงลงมา ละกันนะครับ มี Divergence โผล่มานิดนึงแล้วนะครับสำหรับตัว ยู เอส ดี ที นะครับ อาจจะมีโอกาสขึ้นได้อีกสักหนึ่งช็อตละกัน เออ หรืออาจจะหมดแรงแล้วก็ขอให้ร่วงลงมาหลุด เจ็ด ลงไปแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ